หนูเห็นคุณครูยิ้มอยู่ทุกเช้า พูดเบาๆว่าสวัสดีลูกจ๋า ครูดูอบอุ่นเหมือนแสงตะวัน หนูอยากเป็นอย่างครูจังเลยค่ะ ครูขยันทำงานไม่บ่น มีน้ำใจให้ทุกคนเสมอ ครูให้อภัยแม้เราทำเผลอ หนูอยากจะทำให้ได้แบบนั้น หนูอยากเป็นคนดีเหมือนคุณครูพูดดีคิดดีทำดีไม่ไหวหวั่น จะเป็นเด็กน้อยที่มีน้ำใจทุกวันให้ครูภูมิใจในตัวหนูนะคะ หนูจะไม่พูดคำหยาบอีกแล้ว จะตั้งใจเรียนและไม่เที่ยวเล่น หนูจะทำความดีทุกเช้าเย็นเพราะครูเป็นแบบอย่างที่หนูเห็น แม้หนูยังเล็กและยังไม่เก่ง แต่หัวใจเก่งด้วยรักจริงใจ หนูจะเดินตามคำครูเรื่อยไปโตขึ้นเมื่อไหร หนูจะเป็นคนดี คุณครูคนดี หนูขอขอบคุณ ที่สอนให้หนูไม่เป็นคนเฉยๆ หนูสัญญาไว้ตรงนี้เลยนะเออ หนูจะเป็นคนดีเหมือนที่ครูเชื่อใจ เหมือนที่ครูเชื่อใจ